สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ดีค่ะ ติงให้สุด
ติ่งให้สุด <laughs> วันนี้เราเสียงเบานิดนึงเพราะว่าเขาเงียบกันหมด
ใช่
อันนี้เราอยู่ที่
อ่าเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดค่ะ
ค่ะ เป็นเป้วันเกิดของน้องพร้อม
น้องพร้อ ม
วันนี้เราจะพาทุกคนมาทัวร์เฟ่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวสุดท้ายเราไปเก็บป้ายที่ เอ็ม บี เค เนาะ
ใช่
ไปดูบรรยากาศกันเลย โย ในมุมแรก ชิบ ไปค่ะ เดี๋ยวตัดภาพให้เห็นภาพรวมดีกว่า อืม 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 หล่อมากจ้า โอ้ยเราชอบรูปน้องหลับ นี่นะคะ เมื่อวันก่อนที่เราจะมาน้องมานะคะ น้องได้เซ็นไว้ด้วย น่ารักมากเลย แฟนคลับทำให้น่ารักมากๆ อ๋อ พี่เหนือ เป็นไงบ้างคะคุณ
เอ้ยรูปพร้อมดีมากเลยอ่ะ
เออ ดีทุกรูปเลย อุ้ยชอบ ชอบอันนี้ อุ้ยน้องพร้อมเขียนเองใช่ไหม
สิ่งที่น้องเขียน
โอ๊ย โอ๊ย
Don't let the world change who you are You can be more.
นึกถึงอะไรรู้ป่ะ แกลเลอรี่ของ ของบุคคลสำคัญของโลก <laughs> อวยแหละ
อวยยศน่ะ
อวย ไปไปดูห้องถัดไปดีกว่า มีทั้งหมดสามห้องนะจ๊ะ ปิง เฮ้ย นึกออกแล้ว สีเหมือนอะไร
อะไร
สีเหมือนห้องพร้อม อ้าวเหมือนนะ สีเหมือนเลย อันนี้น้องก็เซ็นนะคะ ดีมาก แคนวาดปะเนี่ย
เออ
อันนี้เขาให้เขียนโพสต์อิทแปะเด้อ นี่คือห้องที่สองนะจ๊ะ อุ้ยนี่คือแฟนอาร์ต แล้วก็แฟนอาร์ต แล้วก็รูปพี่ไก่ นี่น้องพร้อมเซ็นให้หลายตัวมากมากเลยจ้า Happy birthday อันนี้เป็น Post-it นะจ๊ะ นี่นี่นี่
เยอะมาก
อันนี้ของเรา อันไหนของแพนนะ
อยู่ข้างบนจ้าสีฟ้าน่ะ
ได้ปะ อ๋อ ดูไว้นะจ๊ะ คนคนนี้น่ะ อืมทำดี
แต่น่ารักมากเลยเขารักกันทุกคน
มาก
เฮ้ยมันออกแล้ว
เฮ้ยเราอันนี้ ไหน มันมีของคนจีนด้วยเหรอ ว้าว
ว้า ว
เราจะเกาหลีล้วนไหมเธอ
เราเกาหลีแล้ว
นะคะ นะคะ